สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับโมเดลตัวใหม่กันนะครับ กับค่ายบันเพรสโตนะครับ ในเครือของบันไดอีกแล้วครับท่านนะฮะ รู้สึกว่าบันเพรสโตจะอยู่กับผมมาเนี่ย เกือบ100คลิปจะได้แล้วมั้ง เพราะว่า ซื้ออะไรมาก็มีแต่บันเพรสโตนะครับ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่นะ อันนี้ก็จะเป็นตัว ของเรื่องนะครับที่มีชื่อว่า สะดุดรักยัยแฟนเช่านะครับ หรือว่า Rent-A-Girlfriend นั่นเองนะฮะ อันเนี้ยจะเป็นในส่วนของเคนคิงนะฮะ ก็คือเป็นตัวตู้คีบนะ แต่ว่าเป็นตัวละครที่อาจจะไม่ได้มีบทบาทในภาคหลักมากนักนะฮะ แต่ว่าน่าจะได้รับ ความนิยมอยู่พอสมควร เพราะว่ามันมี การ์ตูนเล่มเสริมออกมานะฮะ ชื่อว่าสะดุดรักยัยขี้อายนะครับ เล่มนี้นะครับก็จะกล่าวถึงนะครับ น้องคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าซากุระ ซาวะซูมิจังนะฮะซูมิจังนี่ก็จะเป็นเหมือนกับรุ่นน้องในเรื่อง สะดุดรักยัยแฟนเช่านะฮะเป็นรุ่นน้องที่ทำงานเดียวกับนางเอก เธอจะมีอาการขี้อายมากนะฮะจน มิซึฮาระนะฮะหรือว่านางเอกที่ผมเคยได้ แพร่มๆไปบ้างนะฮะเขาก็ พามาติวกับพระเอกของเรานะครับ เธอคนนี้นะครับก็มีโมเดลออกมาด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราลองดูด้านข้างกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปลักษณ์ของกล่องนะฮะ เวลาไปซื้อก็จะมีโฆษณาตัวเธอคนเดียวนะ แสดงว่า line up อาจจะ มีไม่มากนะครับ หรือว่าอาจจะยังไม่ได้กำหนดในอนาคตก็เลยยังไม่ได้มี วางลงบนกล่องให้ได้ชมนะฮะ แต่ว่า ดูจากภาพแล้วก็น่าจะสวย อยู่พอสมควรนะครับ ผมทำการแกะออกมาแล้วเนี่ยแหละฮะ ก็จะมีส่วนประกอบแค่2อย่างเท่านั้นนะครับ ก็คือนี่ฐานนะฮะ จะมีรู2รู มีรอยเท้าแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เขียนว่า Made in China เช่นเดิมนะฮะ บันไดสปิริตนะครับ ใช่สปิริตหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะ ใช่จริงๆด้วยนะครับ ต่อมา ก็จะเป็นส่วนลำตัวนะครับของน้องนะครับ น้องซูมิจังเนี่ย มันไม่เหมือนกับตัวอื่นที่มันมีส่วนบนส่วนล่างส่วนหัวที่ต้องถอดใช่ไหมครับ กระเป๋าก็ อย่างตัวเก่าๆสะดุดรักแฟนเช่าเนี่ย มันก็จะมีเหมือนกับกระเป๋าแยกออกมาตั้งหากนะ อันนี้เป็นตัวเดียวโดดๆเนี่ยเขาปั้นมาทั้งตัวเลยนะครับ ไม่ต้องไปดึงมันนะ เดี๋ยวจะพังเอานะครับ ด้านในก็จะมีเป็นกางเกงในสีขาว เช่นเดิมนะฮะ ส่วนมากทำเป็นสีขาวนะ ถ้าเกิดว่าทำเป็นสีดำนี่ก็ค่อนข้างแปลก สักนิดหนึ่งนะฮะ ดูรายละเอียดกระเป๋ากันหน่อย ก็ปั้นออกมาในรายละเอียดเสื้อผ้าทำได้ดีพอสมควรนะครับ เขาโครงหน้าก็ค่อนข้างคล้ายอยู่นะฮะ แต่ด้วยความอารมณ์แข็งๆกับเวลาเราสัมผัสในแอนิเมชันหรือว่าการ์ตูนเนี่ยมันย่อมแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ ง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยว เราเนี่ยลองมาต่อกัน ตอนนี้นะฮะ โอเค เราก็ เอาอันนี้เสียบกับอันนี้เลยนะครับ เสียบเข้าไป ให้มันตรงรู มันจะพอดีเท้ากันเลยนะครับ แบบนี้ แค่นี้เองครับ เป็นตัวที่ต่อง่ายมากๆนะ ไม่ต้องนึกอะไรยุ่งยาก ไม่ต้องมีแบบแปลนอะไรเลยด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่า มันทำมาให้เสร็จสิ้นนะฮะ คุณแค่เสียบเท้ากับฐานแค่นั้นเองนะ แต่ว่าอาจจะ ไม่ได้รับความนิยมเท่ากับตัวนางเอกนางรองนะฮะ แต่ก็ยังได้ความนิยมมากกว่านางอิจฉาอย่างมามิจังที่เคยรีวิวไปครั้งที่แล้วนะ ไม่รู้ว่าบทยังไม่มาหรือเปล่า แต่อาจจะ มีบทมาที่หลังแล้วอาจจะนิยมมากกว่านี้ก็ได้นะครับสำหรับมามิจัง ก็ นี่นะครับ ลองดูอีกรอบไหมฮะ หมุนดู เธอคนนี้นะครับ ซูมิจังนะฮะ ก็ บทไม่เด่นมากนะครับ มีความสำคัญอยู่ในระดับหนึ่ง ถ้าใครสนใจเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเรื่องสะดุดรักยัยแฟนเช่าไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะฮะ ถ้าเกิดว่าซื้อมาแล้วเนี่ย2 ชุดหรือว่า3 ชุดนะฮะ ที่ไม่ซ้ำกันควรจะมีซูมิจังติดบ้านไว้ด้วยนะฮะ เขาเรียกว่าซื้อโมเดลแล้วแถมเพื่อนนะฮะ แล้วเพื่อนมันจะยิ่งงอกออกไปนะฮะ ลายมันก็จะยิ่งเพิ่มนะฮะ แล้วก็ ตังก็จะหมดนะครับ เนี่ยมารีวิวให้ทุกท่านชมนี่หมดไปหลายบาทแล้วนะฮะ เอาตามจริงนะกำลังยังผ่อนอยู่เลย นะครับ ถ้าใครเนี่ยชอบนะครับในการรีวิวโมเดลหรือว่ารีวิวการ์ตูนนะครับ ก็กดไลค์เอาไว้นะฮะ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน พร้อมกับคำว่าทั้งหมดให้ Memory Dream Fun ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะ วันหลังจะมีมารีวิวอะไรใหม่ๆนะครับ ก็คอยติดตามกดกระดิ่งไว้นะฮะ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ